คุณและโทษของคลอรีนอ่าสารคลอรีนเนี่ยมาทำความเข้าใจนะ เริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อถูกนำไปใช้เป็นแก๊สพิษร้ายแรงนะ เขาบอกว่าเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เริ่มมีการใช้ผงคลอรีนเพื่ออะไร เพื่อใส่ในน้ำเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์อ่าทำให้การตายด้วยโรคระบาดอันเกิดจากน้ำเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของเขานะ แต่คลอรีนที่ตกค้างเนี่ยในน้ำดื่มรวมทั้งคลอรีนที่มันไปเกิดปฏิกิริยากับสารอินทรีย์ในน้ำเนี่ยจนเกิดสารพิษชนิดใหม่ขึ้นมา เช่นไตรฮาโลมีเทนนะ ซึ่งสารดังกล่าวเนี่ยสามารถค้นข้อมูลได้เลยนะจากจากงานงานหลายชิ้นเลยนะคะบอกว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งในระยะยาว ทำให้การเสียชีวิตเนี่ยไม่ถึงอันไวอันควรนะ เช่นโรคมะเร็งในลำไส้นะ แล้วคลอรีนในน้ำอาบเนี่ยในต่างประเทศนะ ก็ยังมีงานวิจัยนะว่าคนที่อาบน้ำและแช่ตัวเองในในน้ำที่มีการใส่คลอรีนเนี่ยเกิน สิบห้า นาทีเนี่ยก็ส่งผลต่อเซลล์ในร่างกายนะคะ สองถึงสี่เท่า